และท่านต่อไปครับขอเชิญสจณราพรไวยนิยมพงศ์ครับ
ตอนนี้เพิ่นกำลังบอก
สจณราพรไวยนิยมพงศ์ครับ
คหบดี ประธานเจ้าบ้านเจ้าเมืองครับจุดธูป
ตัวแทนท่านเสี่ยวจิตไวยนิยมพงศ์ครับขอเชิญครับ
ปักธูปปักเทียน นะครับ
ท่านสจอ๋อยครับ
เพื่อ จะประกอบพิธีพิกรรมบังบวงสรวงครับ
ขอเชิญท่านสจอ๋อยครับได้จุดเทียนครับ มาแล้วนะครับ ท่านสจณราพรไวยนิยมพงศ์ครับตัวแทนท่านเสี่ยวจิตไวยนิยมพงศ์ ทำมาในนามครับสจในพื้นที่ ครับขอเป็นทั้งสองอย่างนะครับ ครับเพราะหลายตำแหน่งเหลือเกิน ครับผ่านท่านไป อีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านนายกครับนายก ครับ ปักทูปปักทูปด้วยครับท่านสจครับ วันนี้ท่านมาในนามส่วนตัวของท่านนะครับ ท่านสจอ๋อย ท่านสุดท้าย ท่านดร.อรุณทิพย์สุวรรณนันท์ครับ นายกเทศมนตรีตำบลมะอืด นะครับ ท่านผู้ขณะนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานีครับ ท่านวันชัยคงเกษมนะครับได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อความสุขความเย็นในการประกอบพิธีบวงสรวง
ล่มมาพี่น้อง
ครับ
คณะประกอบพิธีล่มมาเลยครับพี่น้องครับ
สมภพองค์พญาศรีสุโธนาคราชนะครับในวันนี้
ล่มก็หมายถึงความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
โดยท่านประธานในพิธีครับท่านชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์
ผู้ที่เข้าร่วมพิธีนี้ก็ จะร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนครับ
ครับปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
พร้อมทั้งผู้ที่เบิ่งคลิป
ได้รับเกียรติจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนราชการนะครับหลายท่าน
อยู่ทางบ้านนะครับจากช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือปีทมิฬครับ
ก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทุกท่านในวันนี้โอกาสนี้ด้วย
เสียงบรรลือสังขึ้นลมพัดมาวีวีพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้สุดยอดเลย
ขณะนี้ท่านผู้มีเกียรตินะครับหลังจากขึ้น จุดเทียนมงคลเสร็จแล้วนะครับปักธูปเทียนโปรยข้าวตอกดอกไม้ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะประกอบพิธี นะครับบวงสรวงเป็นลำดับต่อไป หลังจากบวงสรวงแล้วนะครับ นางรำนะครับไปจัดระเบียบไปเข้าแถวไป นะครับผู้ลางคนห้อนทั้งห้อนทั้งเหี่ยวแตก เหี่ยกันย่อยมาใส่ขนตาขนตาเหี่ยก็มี ปัญหาเกิดหลายแนวครับพี่น้องดูดินะครับ เหี่ยไหลลงมาใส่ขนตาขนตาก็ลดลงมานะครับนี่คือปัญหามันเกิดนะครับ ก็เหลืองนะครับเพิ่นทดสอบความเข้มแข็งนะครับ ในน้ำจิตน้ำใจของพี่น้อง มองเป็นแต่ห่วงว่าเป็นห่วงอย่างนี้ แต่ละคนแต่งตัวก็อยู่บ้านนี่ เมื่อคืนก็นอนเมีย รับจ้างส่งผมเสีย
สำหรับพ่อพราหมณ์ที่ประกอบพิธีบังพี่กรรมบังบวงสรวงนะครับ
บูชาเทพยดาตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
โดยพ่อพราหมณ์พันนีพันทวีนะครับ
ในหมื่นโลกธาตุทั้งจักรวาลเทพยดาทั้ง16ชั้นฟ้า
ปุโรหิตพราหมณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
ทั้ง 15ชั้นดินทั้งปู่เจ้าปู่ตามเหสรศักดิ์หลักเมืองบรรพชนปนต้น
นะครับ
ผู้ก่อตั้งเมืองร้อยเอ็ดเมืองสเกตนคร ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการกับการที่ข้าพเจ้า จะได้ประกอบพิธีกรรมในการบวงสรวงในครั้งนี้ก็ขอให้ประสิทธิ์เมประสิทธิ์เม
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอิติปิโสภะคะวา มือข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้ว ยกไว้ระหว่างคิ้วตั้งประนมกราบบังคมนมัสการเจริญสรรเสริญทุกคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์คุณพระรัตนตรัย คุณบรรดา12คุณบิดา21คุณแม่นางโพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า50พระธรรมเจ้า38คุณสังฆเจ้า14คุณอาจารย์10คุณอุปชา12คุณแม่นางธรณี21คุณไฟ6คุณลม7คุณอากาศ10คุณอักขระ33คุณอักขวาสคุณปัสสวาสคุณนิสวาสคุณดวงแก้ว3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล221คุณปัญญาคุณโสดาคุณสกิทิคามี คุณอนาคามีคุณพระอรหันตาคุณมรรคสีคุณผลสีคุณพระนิพพานเก้าจงรวมกันมาเป็นคุณภาวะเพื่อธรรมด้วยเดชาวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าว่าประกอบพิธีกรรมในวันนี้ก็ขอให้ประสิทธิ์เมขอเชิญคุณฐานะบารมี คุณศีลบารมีคุณบรรดาสีตามัวคุณบรรดาสีตาไฟคุณบรรดาสีนาลัยคุณบรรดาสีพิรอดคุณบรรดาสีพรหมโกติคุณบรรดาสีที่มีอิทธิฤทธิ์ตั้ง108พระองค์พร้อมผู้ทรงฤทธิ์บารมีคุณพระศิวะคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระเกศคุณพระการคุณพระนารายณ์อวดานคุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลี พระกวมดี พระภูมิเจ้าที่เจ้าคุณพระรีเป็นที่เคารพมุนชนทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าจะได้กระทำพิธีกรรมวันนี้ก็ขอให้สำเร็จดังความปรารถนาทุกประการด้วยเถิ
สาธุผู้ใดที่ชมคลิปนี้ก็สาธุนำกันครับ
ด ทุอิเมหิสุปฏิปาปุปภาเรหิ รัตนตยัสสเสวะอภิภูเช มะ สีลังเมปตุมังตตวานิปัญจจเนยนะทวะยังนมนัสจา สุขันธากาพุทธครวตาธัมมครวตา สังฆครวตาสิกขาครวตาอัปปมาเทนะครวตา สุปฏิสันธาครวตากัญญามิโสวัตตตาอาหังพันเต พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภกวะโหติกโรกนาทัง อัคคีปะหุปุพังอังคเนสตวะอสติอปโกติโย อภิรุโกมหาปัญโยจาเรนโตปิกตตยัง นิพพานังปรมังสุขังนิพพานะปัจจโยโห ตุ สุนันตุพนตุเยเทวาสังฆาตุราเทวดาเจ้าทั้งหลาย ให้บุญมีพญาอินทาธิปติละเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับตังเท้า สุรัตมหาโพธิ์ตนทะลุงวิมานลาเดชพระอาทิตย์ตนประเสริฐใสแสง พระจันทร์ขจรแยงพ้นหุงตนมีลัศมีหุงเวหาพระลาหู อสุรินทาตนมืดฟ้ามุงมืดนาทุเวหนตนทะลง วิมานปราสาทกับทั้งเท้าจตุโรกอาทั้งที่มีพญาตัตตะรัสสา และพญาวิรุณหกะและพญาวิรุปคาและพญา กุเวลุละเจ้าตนเป็นเขาเป็นเงาแก่เทวดาทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ ผู้สัตว์วรพันจึงได้พร้อมกันมาถวายบาทกับทั้งพญานาคราช
บรรยากาศในพิธีบวงสรวงครับ
เพื่อนฟังนาทีหลวงทั้งปวงกุมพันแด่ลิงลำทวนจักขุวิญญาณ ตนทะลงวิมานเยี่ยมพอกับทั้งน้อยโนนาคีนางโนดานีนอนเนบนาม ทุกตัวธรรมนางน้อยเมขลาอันลักษาทั่วทุกเขตประเทศหุ่นห้องเมืองบ น ทั้งวังวนและยานามเทพน้ำกวงและวังฮีตั้งโบกโครณีและนงยา ทั้งแรงลาและโคตีทั้งเจดีย์และแก้วอูฟุงมูเทพไทยเทวดา อันรักษาเมืองจันทบุรีที่ลันจางลุงกวงและลุงฮี ไอที่ทีเรือพาใดพาดังกับไฟซ้ายเมืองกรุงศรีอโยธยา กำไฟกัวแดนแก้วเป็นเขตประเทศคนองทงอาณาจึงขออัญเชิญ เทพดาเจ้าทั้งหลายไม่มีตนว่าต่างสองนงสามหามสี่หานาคุต มนุษย์กุมพันคนทันคันทัพยาอาลกากับเทพดา อันรักษาธาตุพนมบรมวเจดีย์ศรีสถานหลวงเขาเป็นเจ้าเป็นประธาน บัดนี้พุงข้าทั้งหลายจะขอถวยน้อมนมัสการกับวาย เอเทพยันไทยทั้งปวงอันอยู่ในดงกวงหมื่นโลกประธาตุทั้งในอากาศและจักรวาล จงเสด็จลงมาชุมนุมซึ่งพุทธาทั้งหลายจะได้กระทำพิธีวันนี้จงสำเร็จมิผลนะ ทุกองค์ทุกตนโอภาเธอ
สาธุ สาธุนำกันครับ
สมันโตจัก
ตอนนี้
วา
พอพราหมณ์พันนีพัทวีกะ
เรสุ
ได้อัญเชิญเทวดาแล้วครับ
ตากตุ เทวตา สัทธัมมา โมนีราสัสสะ สุนันตุสักกะโมกทัง สักเคกาเม จะรูเปสิลิครัตเตจันตริเควิมาเน ติเปรัตเทจะคาเมตรุบันะขหะเน เคหวัตุมิเกเตภุมมายายันตุเทวาจรัสตปิสเมยัคขคันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาตโวเมสุ นัน ตุ พุทธัสสะสิริมงคลอะยัมวทันตา ธัมมัสสะสิริมงคลอะยัมวทันตา สังฆัสสะสิริมงคล อะยัม
บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆบรรยากาศครับ
วทัน ตา ณ บัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้ากราบนมัสการประดิษฐ์อัญชุลีขึ้นเหนือเศียรเกล้า ขอเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลาย จงเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์ พระบรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์เรืองเดชอีกทั้งท้าวไทยเทเวศทั่วทิศสา สักเคอายุในโชกาเมอายุในกามรูปภพกำหนดจังหวัดองค์ จะรูเปเทพดาเจ้าที่อยู่ในกามรูปภพ สิริครตเตเทพดาเจ้าที่อยู่ในห่วงบหันพนตะสิงขอน จันตริเคเทพดาเจ้าทิศหนึ่งนั่นในอากาศวิมาเนเทพดาเจ้าที่อยู่ในวิมานรัตนตมนเทียนทองทีเปเทพดาเจ้าที่อยู่ในเกาะเกียน้อยใหญ่ รัตเถเทพดาเจ้าที่อยู่ในวิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวง จะกาเมเทพดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ตามบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตารุวนคหะเนเทพดาเจ้า ที่อยู่บนต้นไม้ไผ่พฤกษาสารเคหวัตภูมิเกเตเทพดาเจ้าที่อยู่ตามบ้านเรือนไร่และลงนา ภูมิมาเทพดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้าขอโอกาสอาราธนาจงเสด็จมาสโมสรประชุมช่วย จรถวิสเบกทั้งเทพดาเจ้าทั้งหลาย ที่มีความสุขทุกตำบลยังมุนีบรวัจนังอีกทั้งบดาสี มุนีนารทุกแห่งที่ท่านสักคิด ด้วยฤทธิดลตบาเดชาสาธุดูกรเทพดาเจ้าทั้งปวงเนจงกะเสมสารตำรำดับตุนันตุจงเงี้ยนจตสาอริยธรรมล้ำเลิศธรรมสวัสดกโลซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้าจงประเสริฐในโลกีอาจพัฒนตาสุบันนี้ข้าพเจ้าขอโอกาสอาราธนาเล่าเทวาทั้งหลาย พร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเวทนีสากลจักรวาลนี้เป็นต้นว่าเทพดาพระอินทร์พระพรหมยมบาลพระเกศพระการพระเพลิงพระพายพระพายสี่กรท้าวอปรสรพระคงคาพระธรณีท้าวยักษ์พุทธหกพระวิรูปักษ์ท้าวทุบุราชเจ้าตลอดทั้งพระชื่อเมืองผู้เหลืองนิดเทพดาเจ้าตนศักดิ์สิทธิ์ต้องมีหูทิพตาทิพย์ก็ต้องเสด็จมาที่นี่ ด้วยวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเป็นวันสีสุภมงคล ด้วยวันนี้ ทางจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยท้องที่ท้องถิ่นข้าราชการหน่วยงานรับผิดชอบและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้กระทำพิธีบวงสรวงสมโภช พ่อปู่ศรีสุโธ เจ้าย่านาคีศรีปทุมณ เกาะกลางทวัชชัยแห่งนี้ ตำบลมะอึอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองสะเกษนคร ก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้ากราบอาราธนามาแล้วในเบื้องต้น จงประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ผู้มาร่วมพิธีตลอดพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ให้อยู่เย็นเป็นสุขมีอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะปรปฏิภาณและสารสมบัติทุกท่านทุกคน เทอ
สาธุ
ญ
สาธุนำกันครับ พี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง YouTube
ตวาจารุยาปกาทังเมตกริยาสัมพิรยานังสัพพโสสังวินัสสันติ
ทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬครับ
สิริเทพยาวิโยมเหสุรังปทวสังวิสุทธิเวชปฏิภะสังเคมันตุปสิทธิ์โอมพระภูมิพระธรณีบุงพาลีตันเปยะปริวารายะเอหิสถายะอคัจตุปริปูนสันตุ
ตอนนี้
นมามิสิรสานโกปทัพพิดังปริปุโตเทหิมิสัพพสัพปติสัพพทาอุปรตมินาโทจมหาราชา
ลมกำลังอื้อๆเข้ามาในมณฑลพิธีครับ ในขณะที่พราหมณ์พนีพระดาวีกำลัง
ทิสาภาเคเตปิตุมเห
สาธยาย คำบวงสรวงครับลมก็พัดเข้ามาในพิธีโดยบ่ขาดสายครับพี่น้อง
อนุรักขันตุโรคเยนะสุเข นะจะ ปัจฉิมัตวิรูปโขจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอิสารธมิงยคาจมหาราชาทิสาภเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุโรคเยนะสุเขนะจะสุปยัญชนะสัมปันนังปริปูนสันตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังกัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังกัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังกัจฉามิอุปริธมิงทิสาปะเคจตุโรเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโนจะเชจติตังยโตสุรโขจะเตปุญโยโกนิสังนังวาสยานังรัตติงวาสัพพตังรักขันตุมหาเทวาติ
สาธุ
สาธุสาธุโอกาสะโอกาสะ ข้าพเจ้าขอกล่าวประกาศเทวราชสุราลิศ ตนสถิตในอมรแมนแดนสวรรค์ ทุกแห่งห้องช่องชั้นสักดาไรเทพดาเจ้าเราทรงใดสักดาเดชเป็นจอมเทวันสังกเทเวศเรืองฤทธิ์มีกมลสมาธิจิตสงบตั้งอยู่ในบัญจเวลวิรัตเป็นสัตบุรุษเป็นสัตนะเครื่องกำจัดภัย ไกลอุบัติเหตุในทิพยกุณฑลนี้ทั้งเบื้องบนเวหาตัวนภาอากาศแห่งโลกธาตุนี้ในจักรวาลอื่นผู้มีหฤทัยอันชุ่มชื่นคิดขนขวายในคุณธรรมทั้งหลายตลอดกาลขอจงเสด็จลีลามาศสโมสรณสันนิบาตณโรงพิธีนี้อันหนึ่งข้าพเจ้าจึงขอเชิญทวยเทพทั้งหลายที่แจ้งประจักษ์ตามหลักการอัศยมบรมพรหมยานพระอิศวรมนลอยท้าวการเทวราชท้าวพมมาธิราชเจ้าท่านท้าวมาตรีทวรีวราชสหัสในไตตึงขอเชิญท้าวมหาพรหมทักบินพรหมพระพรหมทุกองค์ที่เหมาะสมกับการงานพิธีนอกจากนี้ก็ยังมีเราอมรินทร์อินทาธิราชสมเด็จพระเมมาเทวีแม่นางสุรบดียักยังมีเทพประจุนผู้ประกอบไปด้วยบุญญาฤทธิ์พระอาทิตย์พระจันทร์เชิญมาด้วยโลไทยทิเวศทิวามาช่วยกันวันนี้นอกจากนี้ก็ยังมีเทพนารีทั้งหลายไม่ต้องอธิบายระบุนามข้าพเจ้าพยายามขอเชิญท่านทุกองค์จงเสด็จลงมาในข่าวนี้ด้วยเถิ
พี่น้องเบิ่งคนครับ สาธ
ด
ุ
โอมนะมัสติงมหาเทวังท่านผู้มีบุญญาธิการ คือองค์ไมสวนผู้เป็นเจ้า อันได้กล่าวว่า บรรดาพราหมณ์ราศีให้เป็นกรรมสิทธิ์และอมรินทร์อินทาธิราชเจ้า อันเป็นประธานเจมุนิกรอมรคณาสัปตะพิธีเพิกในภูมิโลกนี้การบัดนี้ข้าพเจ้าก็จะได้กระทำพิธีกรรมบูชายาควิธี ตามคติประเพณีบรรดาวิสัยจารีตโบราณขออนุภาพอภิวิหารกับพระอำนาจธรรมสุจริตมาหิตเทพทุกองค์จงประสิทธิ์ประสาทจิตวิธี โดยอิสรานุภาพชัยยะชัยยะและบัดนี้ก็ได้มีท่านพี่น้องชาวตำบลมะเอือได้แต่งเครื่องพิกรรมบวงสรวงเทพพยดาด้วยธูปเทียนทองปักษาหารพระหารอันปราณีตเกอรถได้แหล่งล่าได้โสหามาตั้งไว้